มาก
สวัสดีครับเดี๋ยวเราไปช่วยยกพระประธานองค์ที่นะครับอยู่ที่นี้ อยู่นี่ประมาณสี่สิบปีแล้วนะครับเราจะยกไปไหนนะครับ อยู่ใกล้ๆกัน ทางนี้
ไม่ได้ ฉันทำหลายอย่างซูมเอา อ๋อสวัสดีคุณจำเนียงนะคะ ตอนนี้กำลังจะยกพระประธานออกตรงนู้นนะคะเพราะว่าจะได้ลื้อนะคะลื้อ ตอนนี้กำลังยกพระประธานนะคะ หาที่หาที่ก่อน อ่ะพี่โอนร่วมทำบุญแล้วนะคะกำลัง อ๋อตามกำลังจ้าค่ะพี่ลังสีไม่เป็นไรค่ะตามกำลังศรัทธานี่แหละเนาะคือสบายใจสุดแล้วนะคะ สบายใจสุดแล้วค่ะตามกำลังศรัทธา จากไกลจากบ้านลุงเวลาถ่ายติดกฎห้าข้อใหม่ที่ร้าน <laughs> ไม่ติดค่ะคุณสภาพรบอกเลยวัดนี้ไม่ติดนะคะเพราะว่าผู้ใหญ่อยากให้เรามาช่วยเหลือทางด้านนี้นะคะผู้ใหญ่อยากให้เรามาช่วยเหลือทางด้านนี้ไม่ติดค่ะผู้ใหญ่ชาวบ้านวัด
ย้ายครับย้าย หนักนะครับหนักมากเลยนะ
เดี๋ยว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 มือจะของมานะ
อุ้ยจะหนีบมือเด้อนั่น
เอาหันเดี๋ยวหันมาดูมาอีกบ่เข้าไปล้มบ่ข้างล่าง
เออโอเคโอเค อ่ะค่อยๆค่อยๆครับ
อีทำอีวิ่งหน่อย
หนักมากนะครับนี่
ยกไปเลยยก
หนึ่งสองอึ๊บ อุ้ย ต่ำลงครับต่ำลงหน่อยนึง อุ้ยหนักมากหนักมาก อุ้ยหนักจริงนะนี่ สองสี่หกแปดคนนะครับยกแปดคน โดนก็ไม่เป็นไร ยกขึ้นยกขึ้นต้องยกขึ้นแล้วก็วางเลยเนาะ ต้องยกขึ้น
มันน้อยพอไหน ผ่านน้อยได้ ผ่านน้อยผ่านน้อยเอาใช่ไหมผ่านพระ
มาห้องอีกอันนึงดู มามาห้องอีกอันนึง
ไว้ผ่านผ้าได้บอกไว้ไว้แค่ผ่านผ้า แล้วเดินเดินไปเดินไป
วางไว้ข้างล่างก็ได้มั้งนะผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ครับ
เดินไป
เอออยู่นั่นแหละนั่นแหละ
เดินมาพี่ได้เดินเดินเดิน
นั่นแหละวางไว้ข้างล่างกันแหละ
เดินถอยหลังเดินละ
ถอยหลังถอยหลัง
คุณเนอะ
อย่าจกเออพอพอพอ
ได้ไหม
อยู่แล้ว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 
อยู่เนาะ
อยู่อยู่ หัวว่างน้อยดู อยู่อยู่
อะไรอะไรหนุนหน่อยอะไร
จะได้บอกว่า จะได้ลงมาทางพี่อีกน้อยน่ะเอาเอาเอาถอยหลังถอยหลังเอาถอยหลัง เอาถอยหลังเอาถอยหลัง ไปทางไหนถอยหลัง
ถ้าเราไป
โอ้ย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  โอเคอ๋อ ลงตัวลงตัวนี่มือป่ะครับนั่น นั่นหนีบมือแล้ว
โอเคอยู่ระดับ
แตกแล้วนั่น
แต่ทุก
เป็นแผลแล้ว
หนีบมือนิดนึง
ยา
เรียบร้อยนะครับ
แผลแบบนี้
อู้หนักแสดงว่าหนักมากเลยเนาะกินเนาะ
ยกมาไว้ก่อน เพราะว่า เพราะเดี๋ยวนี่
ไหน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 ของดีนะมั้งนั่น ไหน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  เฮ้ยนั่น นั่น ปึ๊บ
เฮ้ยพี่หรอ
โอ้
เอ
ปติกปติก
เออ
นั่นได้ของดีแล้วครับนั่น
เออ
โอ้โหจะไม่รู้
ปลาเงินปลาทอง ปลาเงินปลาทอง
อืม นี่ นะ
เหมือนกันเหมือนกัน
เหมือนกันเหมือนกันเหมือนกัน เรียบร้อยนะครับชั่วคราวนะครับชั่วคราวเพราะเราจะได้ทำงานถนัดขึ้นมา ขอบคุณนะให้พระ นี่ใต้ฐานนะครับจะอยู่ใต้ฐานองค์พระท่านนะครับ เอาไว้คืนดีไหม เอาไว้คืนดีไหม ไม่อยากเอาออกจากวัดเลยอ่ะผู้ใหญ่เอา
อยู่อยู่อยู่ใต้
อ่าไว้ใต้ฐานคืนดีกว่าเนาะครับไม่เป็นไรครับ เพื่อ เอาไว้เป็นอ่าที่บูชาของ ญาติโยมที่นี่ดีกว่าเนาะเราไม่ต้องเอาไปดีกว่านะครับ ก็ ไว้เหมือนเดิมดีกว่าเนาะปลอดภัยที่สุดครับ แต่ว่าอยากเห็นอยากเห็นรูปนะครับรูปสมัยก่อนผู้ใหญ่ไปค้นหาหน่อยนะครับด้วยพรุ่งนี้ด้วย
สมัยนั้นมันบ่มี เครื่องสื่อสารอย่างเลยนะครับ
อยากเห็นรูปเก่าๆเนาะสมัยที่กำลังสร้างกำลัง เนาะ
นอกจากไปขอทางหน่วยงานอย่างท่านครับ
ไม่จะเห็นเนาะ
ครับแต่ภายในชุมชนก็มีหรอก
ในนี่ในในในนี่วัดในวัดก็ไม่มีรูปถ่ายอะไรเลยเนาะน่าจะมีนะ นะครับ
อ๋อไม่ได้ค่ะไม่ได้รับ คุณมาริสาไม่ได้รับเหมาเราช่วย
มาถ่ายก็ให้ เอฟ ซี ทุกคน
ก็แลกกับการที่เรา
เร็วมากเร็วมากน่าวันนี้น่าจะเสร็จเลยครับ เราก็จะจ่ายเป็นค่าแรงรายวันเนาะ ดูกันนะว่าเป็นแรงรายฟัน เดี๋ยวรอบนอกอีกนี่รอบนอกอีกรอบนอก มันต้องรื้ออีก เบิ้มตรงไหนมันรั่วเบิ้ม หลังคามันรั่วป่ะ
เดี๋ยวไอ้ไอ้พังฝ้าเพดานออกมาก่อนมันอาจจะรั่วตรง
นะ เห็นใช่ไหมเห็นรูเห็นรูอยู่ใช่ไหม
มันมีลบนี่พี่เนี่ยเนี่ยลบไอ้สังกะสีเนี่ย รั่วผมว่ารั่วตรงลบ
อ๋อรั่วหลบ
พังเดี๋ยวเขามารื้อสังกะรื้อเพดานออกจะเห็น
อืม ได้ซื้ออะไรนี้มามายิงไง
ใช้ซิลิโคนมายิง
ไอเออนั่นแหละมันเป็นไอโฟมเลยโฟมกันรั่วเลย เออกระปุกละร้อยหนึ่งเดี๋ยวไปซื้อมาเห็น
อันนี้นี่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 พี่นี่เนี่ยรอยรั่วเนี่ย ที่พระอาจารย์ท่านบอกว่ามันรั่วตลอด
อ๋อรั่วตรงนี้เอง
เนี่ยรั่วตรงลบเนี่ยแล้วก็มารั่วรอย
อืมแล้ว
รอยนี้อีกรอยนึง มีสองรอยพี่
อืม
แต่ไม่รู้เกิดจากอะไรเนี่ยรอยต่อหรือเปล่าตัวนี้
อ่าเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
ที่พระอาจารย์บอกว่ามันรั่ว
ตรงนี้เนาะ
หรือเราก็จะได้เห็นเลยเอ้ยตรงนี้ตรงนี้ ที่สามที่นี่เนี่ยตรงซึมๆเนี่ยเนี่ย ตรงซึมๆเนี่ยหนึ่งเป็นสามแผลเพราะพระ
อืม ตรงหลบตรงหลบนี่เอง
พระอาจารย์บอกว่ามันจะรั่วนี่นี่นี่เนี่ยมันจะรั่วตรงนี้พระอาจารย์บอก
นะเจอแล้วเจอเจอเจอจุดละเจอจุดละ
เจอจุดแล้วสามที่
อืม
พระอาจารย์ท่านบอกว่ามันรั่วอยู่เราก็มองหาอยู่มันอยู่ตรงไหน
อ๋อเรือตรงนี้เนาะแถวเนี้ยเนาะ
เราก็ได้รู้ เราได้รู้สาเหตุพอดีว่ามันรั่วเพราะอาจจะเป็นหลบ
อืม
คิดว่าหลบไหมพี่
โอเค เจอจุดรั่วอีกแล้วนะครับ
อืมเพราะ
แต่หลังคานี่เพิ่งเปลี่ยนใหม่นะครับเพิ่งเปลี่ยนใหม่เพิ่งเปลี่ยนใหม่
ใช่ครับ ราคาเปลี่ยนให้ไหม
หลังคาใหม่ครับหลังคาเป็นเอ่อ
ไม่กี่ปีนี้ฮะ
นั่นชีตนะครับเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูน่าจะมีประวัติ ในหนังสืออะไรสักอย่างเนี่ยเนาะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูนิดนึงครับ ก็คงจะหาไม่เจอหรอกครับเนาะ
คืนคืนสิก็ตรงนั้นหกสิบห้าก็ข้างในอันนี้เรามีข้างนอกด้วย
นี่เป็นห้องเก็บของนะครับย้ายเข้ามาเมื่อสักครู่เองนะครับ ก็คงจะหาไม่เจอหรอกนะอยากเห็นรูปภาพ สมัยก่อนสักนิดนึงนะครับเนาะ ว่า อยากเห็นแบบประวัตินะถ่ายรูปตอนสมัยสร้างวัดใหม่ๆตอนถวายตอนพระเทพมาเนี่ย ก็ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ